หลังจาก part ที่แล้วนะฮะหลังจากที่พวกเวฟพี่เวฟพี่ทุยพี่เวฟเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบอะไรอะไรอะไร
อะไร <chuckles> ได้
อะไร
อะไร
ผมได้ไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาล่ะกูมีปืน
กูมีตูดยุงอยู่เปล่าวะกูอยากรู้กูมีตูดยุงอยู่หรือเปล่า คือ part ที่แล้วเว้ยเราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วเว้ยว่าทำไมเราไม่สามารถที่จะอัญเชิญบอสได้ทุกคน
<laughs> เออ ทำไมอ่ะทำไมถึงทำไม่ได้
เอ่อเวอร์ชัน mod ไม่ถึง
อะโด <chuckles> เวอร์ชันงู
คือเวอร์ชัน mod ไม่ถึงเว้ยทุกคน
อะโด
คือเวอร์ชัน mod แต่พวกพี่เวฟเนี่ยเล่นเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วทีเนี้ยมันต้องการเวอร์ชันใหม่มันถึงจะสามารถทำได้เออปรากฏว่า
ใช่ อ๋อ
เราไปทำเวอร์ชันเก่ามันเลยไม่ได้
โอโดทำไมเราไม่ทำเวอร์ชันใหม่
นี่อ่ะเราเราอัปเดตมาแล้วเราอัปเดตมาแล้ว
อ๋อโอเคอัปเดตไปแล้วว่ะทุกคน
ไอพี่เฟรมผมทิ้งไอ้พูไว้หน้าบ้านสองกองแล้วเอาให้เอาให้เอาให้
นี่เดี๋ยวพี่มีอยู่
เออเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปเลย
สวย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 
คือ
ล้นตัว
part ที่แล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่ดูโง่มากเลยทุกคนคือจะว่าคือแบบมันดูโง่
ทำไมวะ
โง่
ไม่ครับที่แล้วเราก็หาอุปกรณ์ไง
หาก็หาบ่เจอให้ตายเถอะไอ้บ้าเออกว่ากูจะทำนู่นทำนี่ได้กว่าจะได้หนอนกว่าจะได้โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน
<chuckles> คืออะไร เอ้ยเดี๋ยวกูจะเอาปืนยิงยิงไอ้นี่ให้ตาย
ยิงอะไร
ยิงบอส
อ๋อยิงบอส
ยิงบอส <chuckles> มันจะตายไหมวะเนี่ยเฮ้ย <chuckles> เฮ้ยมึงมาจากไหน <chuckles> เฮ้ยอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับโอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่เวฟเนี่ยได้ฟาร์มธนูไว้จำนวนมากเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เวฟได้ทำเป็นธนูอานุภาพ
มีคนแบบนี้เนี่ย อืม ใช่
ห้าใช่ก็จะค่อนข้างแรงมาก
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ เอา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 ทำร้ายกู
เฮ้ยพี่มาเอากระสุนนี่เอามากระสุนซึ่งบอกเลยว่าธนูอันนี้เนี่ยเป็นธนูที่แรงมากๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง
พี่มีแล้วพี่มีเยอะแล้ว
damage กัน
ใช่ เท่าไหร่
สี่สิบหก เค
เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกูเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะ
ที่เป็ด <chuckles> เฮ้ยทำไมของมึงแรงจังอ่ะ เฮ้ยดูดิเราก็ว่าห้าเหมือนกันด้วย
เฮียมันกระจอกนี่หมายเลยทุกคน
เออ
เออเดี๋ยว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 
แต่เรามีดิแต่เรามีดิเรามีดิดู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 
โอ้สี่สิบสองว่ะ
ดูดูดู
โอเคมาพี่เฟรม
อืม <chuckles>
โอเค
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนึกว่า
อ๋อหอกหอกหอก
<chuckles>
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดีกว่าว่าพี่ว่าเราสามารถทำลูกบอสได้หรือเปล่าอ่ะดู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 นี่นะดูนี่นะ
นี่แหละ เออ
วิธีการทำเนี่ยผมไม่ยากโคตรง่ายอ่ะคลิกขวาเห็นปะ
เฮ้ยสั่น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 เอา
คือมันจะสั่นแบบนี้แหละทุกคนนะ ได้แล้ว
เอาแค่นี้นะ
แค่นี้เลยแค่นี้เลยพี่เฟรมแค่เนี้ย
อ่ะ
ได้แล้วเว้ย
เสกกี่ตัวก็ได้แล้วใช่ปะ
ใช่แล้วเราสามารถสร้างบอสมากี่ตัวก็ได้
โอ้โห ว้าว
เออ easy มาเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าบอสกันซึ่งก่อนที่จะไปล่าบอสนะทุกคนพี่เวฟเนี่ยจะรวบรวมแอปเปิลทองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าพี่เวฟไม่สามารถ
เอา เอาตัวเดียวให้ชนะก่อน ใช่
warp กลับมาได้เหมือนพี่เฟรมไง
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละเอามีเท่าไหร่แอปเปิลทองอ่ะ
เออ แอปเปิลทองเหรอน่าจะมีก้อนเดียว
อ่ะเอานี่ไปนี่ไปเอาคนละครึ่งคนละครึ่ง
<laughs> เด้อแอปเปิลทอง
คนละครึ่ง
เฮ้ยเข้าใจดีว่ะทุกคน
เออ
เกินเกิน
ใน ในกล่องที่หายไปเมื่อวานอ่ะมีประมาณสิบสิบกว่าอัน
โอ้โห
<chuckles> แหนมคือมันกินกล่องทุกคน
เอ้ยเราไม่มีไอ้นี่เหรอพี่เราไม่มีแอปเปิลเหรอในบ้านเราอะ
<chuckles> ใช่เราไม่เหลือแอปเปิลแล้วเอ้ยนี่ไงสองลูกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสองลูกอยู่นี่
เน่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 โอ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอ่ะเรา craft เดี๋ยวทุกคน
มีแค่นี้แหละเราต้องทำสวนแอปเปิลละ
มันจะต้อง craft ไว้ด้วยอ่ะเนาะว่าแอปเปิลทองนี่ก็จำเป็นเพราะว่าพี่ได้ไปสำรวจบอสไปแล้วบอสคือมึงโหดชิบหายไวป่วงอ่ะเออ
ใช่ เออไปดูแล้วไปดูนิดหน่อยเฮ้ยอะไรด้วยแหละ
ไปไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ไปนะพี่เฟรมยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไปพอดีว่า
อะไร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  เหลืออะไร
จะไปตัดต้นไม้
อ๋อเอาไม้ไปด้วย
ไม่จะเอาแอปเปิล <laughs> อะไรครับผมไม่มี
เอาดู
warp ย้อนกลับเหมือนพี่อ่ะ
เอ้ยถึงพี่มีพี่ก็กดไม่ทัน
นั่นพี่ก็เอา warp ย้อนกลับมาดิ
<chuckles> ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันใช้ได้คนเดียว
โธ่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โด
บอสผมบอกเลยว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นใช่ไหมที่จะได้เจอบอสนะฮะเพราะเพราะว่าผมได้เกริ่นบอสไปนานแล้วบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ผมบอกเลยว่าบอสโหดสุดๆซึ่ง
ใช่ มันไม่ได้โหดพี่ว่าอาจจะมันจะไม่โหดเว้ย
คลิปนี้ผมบอกเลยว่าต่อให้ผมเล่นจนจบคลิปนะ
เออ อ่ะฮะ
เราก็จะไม่อัญเชิญบอสออกมาฮะเพราะว่าเราลีลา
โอโด โอโด
เราไม่อัญเชิญบอสหรอกเราเราหลอกให้เด็กเข้ามาดูเฉย
เด็กบอกเลือกดูแป๊บ <chuckles> อ๋อโอเคโอเคทำหน้าปกสวย
<laughs> ล้อเล่นว่าเลยจะไม่อัญเชิญยังไงเราไม่อัญเชิญกูจะทำอะไร part เนี่ยอะไรอะไรอะไรอีหนูน้อยขอไม้หน่อยไม่ได้หรือไงเราเนี่ยไม้ที่เราต้องการ
เออ นี่
นี่แหละฟาร์มไปเออ
ได้ได้ความช่วยความช่วย
อะไรอะไรอะไรกูแค่ต้องการไม้เอาแอปเปิลคือตอนนี้ผมมีทองอยู่ในตัวประมาณอ่าสองกองกับอีกยี่สิบหกอันไว้พี่เฟรมคือแอป
ใช่ ตอนนี้ทองเรามีเยอะมากเว้ยจริง
ใช่ใช่คือทองเรามีเยอะมากเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นพี่เวฟก็เรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยแอปเปิลเราควรที่จะมีสักสิบลูกอือหือ
ๆใช่ สิบลูกเค
มันเอ้ยเรามีหกแล้ว
อ๋ออย่าว่าเราดิ
ขาดแค่สี่นะ
เว็บคนเดียว
เออ ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมหายด้วยเดี๋ยวผมหายด้วย
อ๋อโอเคโอเค
เออใจดีครับผมไม่งกหรอกคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้
แหม
แน่นอนต้องอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกัน
ใครจะงกเบอร์นั้นแล้วช่วงนี้เนี่ยผมน้องๆก็อาจจะงงนะว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟถึงไม่ลงคลิปอ่าเหมือนแต่ก่อนแล้วสามคลิปนะครับช่วงนี้พี่เวฟกำลังหาคนตัดต่ออยู่รอไปก่อนนะใช่ทุกคน
ใช่แล้วใครจะช่วยเรา
คือกำลังหาคนตัดต่อคลิปอยู่
ว่าเดือยว่าเดือย <chuckles>
เอ
ใช่มันตัดไม่ทันใช่ป่ะ
อหาคนตัดต่ออยู่ ใช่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 
เออ
หาคนตัดต่อคลิปอยู่เพราะว่าเราลงคนเดียวไม่ทันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกคอมกูจะพัง
อืม
<laughs> คอมกูจะพังไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ทิ้ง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 อันนี้ทิ้งไปครึ่งอันนี้ทิ้งไปโอเคเดี๋ยวดูดิแอปเปิ้ล
เยอะ เดี๋ยวระเบิด
กรุณา drop ไม่ค่าซะเดี๋ยวนี้ข้าต้องการเจ้ามากเลยไม่ตายเถอะไม่ไม่เจอเลยวะพี่
เออมาสักลูกสองลูกหน่อยดิ เฮ้ยพี่เจออยู่ลูกหนึ่ง
ใช่เหรอ
<chuckles>
ผมตัวผมมันไม่
เออมันตกอยู่มันตกอยู่
drop สักสักสักต้นเลยวะแอปแอปแอปเปิล นี่กูว่ากูก็ฟาร์มเยอะนะแอปเปิล
เฮ้ย มัน
ขอหน่อยสักก้อนได้ไหมแอปเปิล
ตีผิดต้นเปล่าไปตีต้นแอฟริกาแกจะ drop ได้ไง
ไม่เนี่ยผมจีต้นโอ๊กเลย
โอ้เออไอ้
แอปเปิลไอ้เหี้ยแอปเปิลแอปเปิลไม่ drop ให้ผมป่ะ
แต่ drop ยากจริงดูดิ
โอเคแอปเปิลแอปเปิลอ่ะเดี๋ยวขอหาแอปเปิลก่อนทุกคนเดี๋ยวมา
ตีไปตั้งสิบกว่าต้น ใช่
ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวมันเสียเวลาคลิปนี้กูกูว่ากูท้อแล้วแหละพี่คือตอนเนี้ย
อืม ทำไมวะ
คือกูฟาร์มไปแบบโคตรเยอะได้มาอยู่สองก้อน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมึงอะไม่ใช่แล้ว
คือเอ้ยสาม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 เฮ้ยได้สามได้สาม
มาดิ โอ้เดี๋ยวกูได้สิบสองอ่ะดูดิ
โอ้โห
ใจฟาร์มขนาดไหน
เคทำไมมันได้เยอะจังวะไอ้บ้าเอ้ยผมฟาร์มแทบตายผมได้มาอยู่สามก้อนคืออีกามันแย่งเรา
มึงกูอู้ ฟาร์มแทบตายเลยยืนเฉย
ของเราเว้ยทุกคนโคตรกวนตีนอ่ะ
ๆอ๋อ
เออมาพี่เฟรมมากลับบ้านมาพี่กลับบ้านมากลับบ้านมา
กลายเป็นตีซะงั้น เดี๋ยวนะอีกลูกนึงกำลังจะตก
เฮ้ยเร็วๆเลยเร็วๆเลยมาเดี๋ยวเราจะ craft แอปเปิลทองคือพี่เฟรมได้มากี่ลูกนะ
อ่าสิบสามลูก
สิบสามเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะฮะ
ขอบคุณครับเอามาครับเอามาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเป็น
ใจเย็นเย็น
แอปเปิลทองใช่เราจะทำเป็นแอปเปิลทองเป็นเสบียงที่เอาไว้
บ้านกูอยู่ใส่วะเนี่ย
ช่วยเหลือเราไม่ให้เราตายนั่นเองทุก่คนใช่มันจะเป็นอาหารชั้นดีเพราะว่าผมดูจากบอสเลยเนี่ย
ใช อืม
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมามา
ถ้าเรายังตายอีกแล้วเนี่ยควรเลิกเล่นใช่ปะ
ส่งมาส่งมามึงไม่กด warp กลับบ้านวะกูไม่เข้าใจว่ะคือทำไมชอบบินมันเปลืองพลุ
กูประหยัด กูลืมมันลืมไงอะโด
อ่าเรียบร้อยทุกคนเราเก็บทองไว้ตรงนี้อ่ะพี่เฟลไปพี่
อันไหนมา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 
เอาไปเอาไป เอ่อเอาไปพี่ป้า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 ตะลุย
โอเค เดี๋ยวให้มาลูกเดียวเนี่ยนะ
<laughs> เฮ้ยหยอกเฮ้ยหยอกเลยหยอกทำไปตกใจหยอก
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เดี๋ยวตาย <chuckles>
แหม
เกินเกิน
หยอกไม่ตกใจตกใจ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนของก่อนทุกคนไป
<chuckles>
let's go เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามังกรกันไม่ใช่มังกรมันคือตัวอะไรวะพญานาค
ใช่ อืม ไม่รู้ว่าเป็นงูยักษ์หรืออะไรสักอย่างเลยแหละ
มันเป็นมันเป็นเอเลี่ยนพี่
ใช่เอเลี่ยนมาจากต่างดาวโอ้ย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 
เออมันคือเอเลี่ยน เอาโดนดึงไปแล้วทุกคนปล่อยเขาไปฮะเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วทุกคน
โอ้ ย
อ่าตายเอาดึง
อ๋อเอ้ยเวฟเวฟยิงกันหน่อยเวฟเวฟเวฟยิงกันหน่อย
ดึงเออเอา เอาตายเอาตายเออเอาตายตายมุ้ยเอาดาบฟันเรา
ยิงไม่โดน ไม่มัน เออกูอยากให้มึงดูจอกูมากเลยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเห็นเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
โดดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เออเออเอา
เออเฮ้ยมันคนละที่
เอาเอาอีกตัวนึง <chuckles>
มันคนละที่พี่เฟรม
ก็ว่าอยู่
โอ้โห
ใจ
ไอ้นี่มึงมาไงเนี่ยไปไปเร็วเลยเร็วเร็วอย่าอู้อย่าอู้อย่าอู้เราจะไปฆ่าบอสกันแล้วทุกคนบอกเลยบอสตัวนี้เนี่ยผมจะต้องเป็นคนปราบมัน
เฮ้ย โอ้โหมันกำลังจะบินไป ใช่ อ๋อ ฟิว โอ้ยยุง
ปิ้ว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 
<chuckles>
ยุงยุงโดนปืนยุงยิงตายโอ้
ละลายเลยยุงบอก
ผมมีปืนยุงนะครับผมมีปืนยุงนะครับปิ้วปิ้ว้ปิ้ว
<chuckles> เย ยเอ้ย ไปบูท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 
damage สี่อ่ะ ปืนยิงยุงก็
เออ
damage สี่ก็มาตีนเลยวะ
ไม่
เร็วเข้าพี่เฟรมเราต้องรีบหนีมันมี slime ตามตูดเรามาอะไรนะ
ไม่เอาตูดยุงมาป่ะ ไม่ได้ตูดยุงมาไหม ตูดยุงอ่ะตูดยุง
เออทำไมอ่ะ
ได้เอามาไหม
เอามาทำไมล่ะ
มันเป็นแม็ก
ใช่เหรอ
เออใช่
อ๋อทำไงอ่ะ
เออถ้าเรายิงหมดใช่ป่ะมันก็จะใส่แม็กให้เองแต่ตูดยุงจะหายหนึ่ง
โอ้เฮ้ยผมมีอยู่สิบเอ็ดตูด
<chuckles>
<laughs> ผมชอบตูดยุง
โอ้ ตาย เออตูดยุง
เฮ้ยมันจะไม่ลงมาทีวะเนี่ยลงทางมะเนี่ย
เฮ้ยอยู่นี่นี่กำลังไปละนี่
อ๋อ เร็วๆครับเร็วๆครับลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
อื ม
ชักช้าลีลาเราอ่ะ
เออค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบ
กลัวตายก็บอกมาเถอะพี่
อ๋อเอาลงไม่แม่น
อ่ะไม่ กลัวตายปะเนี่ยกลัวตายปะเนี่ย
อ๋อ เอ้ยไม่ได้เคยกลัวหรอกระดับนี้โอ้โห
ยา ฮู เดี๋ยวเราจะไปฆ่าอีกโลกหนึ่งนะทุกคนเราจะไม่ฆ่าอยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะไปฆ่าตรงตรงที่เป็นโลกโลกเข้าไปอีกที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ อืม โลกที่มันไม่ใช่โลก Enderman เอ้ยก็โลก Enderman
มันไม่ใช่โลกตรงนี้อ่ะคืออยากจะไปอีก
โลกนั้นแหละ
biome biome
ใช่
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย เนี่ยปะ
ฟิว
เอ็ด <laughs> พี่เอา ender pearl ให้ดิกูรู้สึกว่า ender pearl เรามันไม่ค่อยมีหรือว่า
เอาไม่มีดาบเหรอ
อะไรนะ
มีดาบเหรอ
อ่าผมมีดาบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบินไปเอา ender pearl ตรงฟาร์มแล้วก็ได้
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาปลาเข้าไปไง
เอาแล้วไม่มีดาบเหรอ
ดาบมีแต่ดาบผมมันติดไฟอ่ะมันตีแล้วมันไอ้นี่ไปเลยอ่ะ มาเลย
ไม่มีถึงดาบแล้วดาบ Ender Pearl ดาบ Ender Pearl
อ๋อเออว่ะ เออว่ะ
เนี่ยถามอยู่ว่ามีดาบหรือเปล่า
แล้ว Enderman ทำไมไม่ตกตกตกลงมาวะเนี่ย
อ้าวอ้าว
Enderman
Enderman แบบรู้งานไง
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตกกระจายตกกระจายนิดหน่อย
ตกใจ
อะโถเอ้ยคุณได้ฆ่า Enderman ไปแล้วหมื่นสี่ร้อยตัว
โอ้โห ฆ่ายังจังวะ ล้างเผ่าพันธุ์ชัด
เออทั้งวันทั้งคืน บอกเลยว่าทั้งวันทั้งคืนไหนพี่เฟรมเข้าไปยังอ่ะ
ๆเข้ามาแล้วรออยู่เนี่ย
เออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอันนี้นี่ผมถึงทางเข้าแล้วผมปีนขึ้นก่อน
เข้ามาเลย เออสุดยอด
ป๊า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 เข้าไป
ตัวตายได้เลย
รอสักครู่ อ้าว
เย้ย
ป๊าไปเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
โอเคไปไปไปเลย
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นพี่เฟรมเดี๋ยวเราจะไปอัญเชิญบลอสอยู่ตรงนี้ไหมพี่อ่า
วู้ฮู้ ไหนไหนไหน
นี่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 เอาตรงนี้มาไฟไฟตรงนี้ป่ะ
เราจะรอดเลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
อ่าเปลี่ยนชุดเกาะเปลี่ยนชุดเกาะกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออไม่ได้เอามา
อ้าว มึงอยากตายเหรอ
เฮ้ยพี่มีนี่อยู่พี่ป้องกันอยู่พี่ป้องกันอยู่ไม่เป็นไร
อ๋อ
ต่อบวกสามครับผม
วิธีการทำเนี่ยเราต้องโยนลงไปข้างล่าง ไปแล้ว
จริงเปล่าเอาดี
เฮ้ยมาแล้วค้างค้างเลยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ย
ว้าวมันมาแล้วพี่เฟรมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเสียงว่าโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหพี่เฟรมพี่เฟรมเกินเฮ้ยกูปาไปทำไมวะโอ้ยโอ้ยวับวับเออ
โอ้โห โอ้ยน่ากลัว โอ้ยมันยิงพี่ อืมโอ้ยดูดิ เป็นหนอนยักษ์ หนัง ยิงไม่โดนเลยป่ะเวฟ
เออ เคมตัวอะไรวะเนี่ยเออโดนโดนโดนเข้าหน้าไปดีดิเข้าหน้าไปดิมันเข้าประตูมิติว่ะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะมันเข้ามันเข้าประตูวับ
มันเข้ามาอ่ะมันวาร์ปมันวาร์ปไปข้างบนเออเออเนี่ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเออเจ็บเจ็บเจ็บ
หายแล้ว เออยิงไม่โดน
ปักเออโดนอีกแล้ว
เฮ้ยมันหลบได้อยู่ตรงนี้พี่เก่งจังวะ
มึงยิงช่วยกูบ้างไหมเนี่ยเออถล่มมันขามันโอ๊ยโอ๊ยพี่เฟรมจะตายผมจะตาย
ยิงอยู่เนี่ย ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยไส้เดือนไส้เดือนเหรอมึงอะมึงไส้เดือนเหรอมึงอะ
โอ้ยโอ้ย เออไส้เดือนฆ่ามันฆ่ามัน
ไส้เดือนเออเจ็บเอาโดนดิ้น
เออ เออเจ็บหนักเจ็บหนักมาดึงมาดึง
ทุลนทุลายเอ
ใช้ของก่อนใช้ของก่อน
อเฮ้ยมันมันวาร์ปอ่ะ เฮ้ยมันวาร์ปไปอยู่ข้างหลังแล้วเออเรียบร้อย
อาจ้าโอ้โหไปไง แล้วมันไม่ดับไปเลยเหรอ มันเป็นเวล
พี่ พี่อย่า เฮ้ย เอ้า
อะไร
ได้อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้เลย
บ้า
เอาดี คิดดีดี
บ้ามันต้องมีดิ
นั่นไงลอยอยู่บนฟ้านั่นไหนใช่ปะ
โอ้เออว่ะว่าใช่เนี่ยพี่บินไปดูดิคืออะไรวะ
เดี๋ยวนึงโอเค
เฮ้ยโอ้ยผมเก็บมาได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ไม่แม่นว่ะ
เนี่ยวะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยมันมีอีกอันนึงเนี่ย
ทำไงอ่ะถึงจะกดเก็บได้
บินผ่านเฉยๆก็ได้แล้วเนี่ย
ไอ้ที่ลอยอยู่นั่นน่ะ
ไหนอะ
นั่นลอยบนฟ้านั่นน่ะ
ไหนวะลอยอยู่บนฟ้าไหนวะผม
อ๋อนั้นลูกกระสุนเหรอ
อ๋อ
ใช่ปะ
<laughs> อันนี้น่าจะกระสุนมันหรือเปล่าพี่
ไหนไหนเราได้อะไรมาวะ
เออขึ้นมาขึ้นมาพี่เบลตามมาตามมาตามมา ตามมานี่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 เออ
มาเลยเอออยู่บนนี้แล้วกัน
ได้เลยมาทุกคนอ่ะพี่พี่พี่เอานี้ไปดูข้อมูลนี้มันคืออะไรนี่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 
ไหนไหนไหนเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออผมจะดูอันนี้อันนี้ผมได้มาอีกอันนึงเหมือนกัน
เค V O I D
V O I D คืออะไรอ่ะ
ใช่ V
อ๋อมันสามารถ
I
craft เป็นอัม pickaxe ได้ไม่พี่เฟรม
อุ้ย ใช่เหรอ
เออมันสามารถ
ไม่เห็นได้เลย
craft เป็น pickaxe ได้ อ๋อ
อ๋อโอ้ pickaxe เคแล้วนี่อะไรอ่ะ เนี่ย
pickaxe อะไรวะ
ประกอบร่างเลยด้วย
เออ pickaxe อะไรวะ เออคือ
นี่
มันสามารถ craft pickaxe อะไรสักอย่างแล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ยตัวกูลอย
<laughs>
พี่เฟรมพี่เฟรม
โอ้ ฮะ
ไอพี่พี่มันมันต้องอีกสักตัว
เฮ้ยลองครับไปดีป่ะลองครับอันนี้ป่ะ
ไอ้มันต้องสักตัวมันต้องอีกสักตัวก่อน
ไอเดี๋ยวไอ้ข้อลำกลมอ่ะ เออลองครับก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เหรอมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไร ไม่รู้
ไม่รู้ลองดูดิ
มันคืออะไร
มันคืออะไรมันคือมึงก็ craft มาสิมันคืออะไรกูจะรู้ไหมเนี่ย
กูอะไรกูครับไปแล้วแต่มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมึงจะใส่กูทำไมโอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
หรือว่าเป็นหัวไอ้ตัวนั้นเฉยๆเปล่า
บล็อกเหรอ โอ้โดครับของงูโง่อะ เฮ้ยเอาใหม่ไปเราสู้อีกทีได้
มันเอาไว้ประดับเป้าพี่เฟรม
มันก็ไม่ได้เก่งนะ เออแบบประดับอะไรแบบนี้มะ
โอ้โธของโง่ๆของโง่ๆครับ
เหมือนแบบ หลักฐานพิชิต ฐานพิชิต <chuckles> เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิไหนๆครับมาแล้ว
โอ้โธ อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอัญเชิญใหม่อัญเชิญใหม่
เอาอีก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 เอ้ยนี่แหละเราจะปั๊มบอส
เออเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัว เออเราจะทำ pickaxe ที่โหดวิว
ใช่ที่เราใช้หอกในการสู้แล้วทีเนี้ย
เฮ้ยมีหอกด้วยว่ะเฮ้ยมีเยลลี่กัปปี้เกิดมาทุกคน
เทพเจ้าหอก แน่นอนแน่นอน เฮ้ยฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน
เยลลี่เฮ้ยเยลลี่กัปปี้
อ๋อ
เฮ้ยมันกัปปี้พี่เฟรมอะ
ตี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 เออ
เรียบร้อยตายเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะรอบนี้โจมตีพี่เฟรมว่ะเอาว่ะทุกคนโหดเกิน
อะไร โอ้ เท่ ทำเป็น เท่ทำเป็นเท่
โหดเกินโหดเกินกูเลงหัวอย่างเดียวเอ้ย
โอ้ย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 จะตาย โอ้ย
โหดโหดโหด
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับ
เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันมันหลบหลังต้นไม้เออตัวขาดว่ะ
ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่งเฮ้ยสองตัวสองตัว
ตัวขาดว่ะพี่เฟรม สามตัว
แยกล่างมันสามตัวโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้
เดี๋ยวพี่เฟรมยิงหัว
โอ้ย
เน้นยิงหัวพี่พี่อย่ายิงตัวมันพี่ต้องยิงหัวเฮ้ยสี่ตัว เดี๋ยวมึงอย่าแยกร่างสิ
โอ้ย
ฆ่ามัน
เจ๊กลับก่อนกูจะตาย
ฆ่ามัน ฆ่ามันเฮ้ยเฮ้ย
สู้กันไปแป๊บแป๊บแป๊บไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฟรมมันจะตายแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งวับกลับไป วิ่งหนีก่อน
กูกินแอปเปิ้ลก่อนกูกินแอปเปิ้ลก่อนโอ้โหเกือบตาย
วิ่งหนีก่อน เฮ้ยมันก็แรงนะเฮ้ยทำไมมันเก่งกว่าเดิมวะ
มึงจะยังไงกับกูแล้วมึงมาสิมึงมาสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ อข้ามมาดิข้ามมาดิ
จะตายแล้วโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
สู้ๆเวฟสู้ๆสู้
ตรงไหนวะ เออตายไปหนึ่งหัวแล้ว
เดี๋ยววิ่งกลับมาแล้ว
หัวสุดท้าย อยู่ไหนวะนี่ไงเนี่ยเจอละ
ไหน โอ้โห
เฮ้ยเกือบโดน
ดู ดูสภาพ
เฮ้ยไม่เข้า
การเลย
มันไม่เข้า เอ
ตีเลย
อโดนว่ะโดนว่ะ
เอ้ยตายแล้วสวย
เอ อเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโดนหัว พี่
ไม่ drop อะไรเลยเหรอ
พี่เดี๋ยว
ฮะ
อ๋อ ตกใจนึกว่าเสียงมันยังอยู่อะโถ
มันไม่ drop อะไรเลยเหรอ
ไหนอะ ไหนอะไม่มีอะไรเลย
โอ้โด
ไหนอะ เฮ้ยมึงเกินไปปะเนี่ย
จริงๆโกเลมโชว์
โหดก็รอบสองแล้วมึงเกินไปปะเนี่ยไม่ได้เลยเลย
แล้วไม่ drop อะไรเลยอ่ะดูดิหรือว่าแบบ
โอ้โหพอพี่เฟรมอ่ะทุกคน
กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่ยิงหัวมันไปยิงให้มันแยกร่างอ่ะ
เอ้ยอะไรครับมันมันบินไปโดนเอง
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ของเลยโอ้แล้วก็พอพี่เฟรมด้วยพี่เฟรมไปคราฟของโง่ๆทุกคน
เฮ้ย <chuckles>
ดูดิ
เออเออเออเฮ้ยคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง <chuckles>
ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน
ดูดิหายเลยอ่ะมีอีกว่ามีอีกว่า
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยทำเพิ่มดิ
โอ้โหคุณไปทำเนี่ยคราฟของโง่ๆ เข้ามาทำไมอ่ะโง่
เอ้ย
กูได้ pickaxe เลยอ่ะดูดิ pickaxe อย่างเท่กูไม่มี
แอคมันก็แค่พิก
pickaxe อ่ะแล้วหนอนหาจากไหนอ่ะ
เอ้ยเราฆ่าใหม่ได้เราฆ่าใหม่ได้
กูจะหาหนอนจากไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่กับพี่มีอยู่
เอา มีกี่ตัว
เออพี่เป็นเป็นหนอนแบบธรรมดาหนอน M A G G อ่ะตัวเดียว
M M M A G G อ๋ออยากได้ทั้งสองตัว
อืม เฮ้ยทำไมต้องใช้สองตัวเลยเหรอ
โอ้โถเฮ้ยรอบนี้ผมว่านะถ้าเกิดว่ามันจะ drop ของดีขนาดนั้นน่ะมันจะต้องยิงเฉพาะหัวหรือเปล่า
อืม เออว่ะใช่
เอางี้ดีกว่า
คิดว่ากูจะยิงโดนไหมเนี่ยโดนโดนหัวไปเนี่ย
เดี๋ยวผมเก็บเอง
<laughs> เย่เอาจริงว่ะ
ถ้าผมเก็บแล้วก็ยังไงก็ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
เย่เดี๋ยวพี่ช่วยไม่ต้องห่วง
แถมเราจะได้ item สุดโหดด้วยเพราะตัวแรกผมก็ทำอย่างนั้นนะนะ
เย้ยได้เลยเดี๋ยวพี่กลับไปเว็บบีนั่นป่ะไอสี่เหลี่ยมอ่ะ กองใส่อ่ะกองใส่
มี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 อยู่มีอยู่มีอยู่แต่ตอนเนี้ย
โอเค พี่มีหนอนสองหนอน
กูบินหาไม่เจอเลยไอ้แมลงวัน
นี่ไงมาอยู่พี่เอ้ามึงกลับไปไหม
<laughs> มีเท่าไหร่อ่ะ
สองอันสองตัว
เอ้าแล้วบอกมีตัวเดียว
ไม่ไงกลับไปแล้วมันเจอพอดี กลับไปมันอยู่ในกล่องไง
อ๋อพี่มีวาร์ปย้อนกลับนี่เอง
ใช่
อะโธแล้วก็ไม่บอกกู้
โอ ก็ก็บอกอยู่ว่าเอากับพี่ก็ได้
วู้
รีบมารีบมาเร็ว
โอเคโอเคไปไปไปทุกคนเดี๋ยวตามพี่เฟรมไปก่อนโอเคพี่ผมมาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ๆเนี่ยรออยู่บนปราสาท
อะโธพูดกูจะหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ยใช่เออ
ตรงไหนอะปราสาทอะ
ที่เดิมอ่ะที่เดิม
ผมอยู่ข้างล่างกันตรงโต๊ะครับมาเลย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 
ได้ได้ได้ เด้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 
เฮ้เรามีอันนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองฆ่าอีกสักสองตัว มันจะเป็นยังไงเอาเอามาเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะโหดเนี่ยความจริงก็
เย้ยเอาไปเลย เออใช่งั้นงั้นน่ะอ่าลอยมึง
ไก่ดีๆ
<laughs> ลอย
ใคร
เอาเอาเอามาสักทีนี่นะข้างบนหัวเราเนี่ย
ใครมึงทำกับกูเยี่ยงนี้ ใครเออ
อือโดนเพิ่ม
ใคร ใครมันทำกับกูเยี่ยงนี้มันอยู่ตรงไหนวะ
ยิงมันยิงมันยิงมันตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละข้างหน้านั่นแหละ
ไม่มี
อ้าวใช่เหรอ
เออไม่มีอ่ะ
เนี่ย
เอออ่ะใส่ไปก่อนทุกคนตึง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 เอาได้แล้วตึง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 
เออใส่ไปก่อนช่างมันเถอะ ตาย
แบมโอเคมาพี่เฟรมถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องอัญเชิญปีศาจตัวร้ายออกมาแล้วเราได้สู้มันแล้วนะ
ใช่ ถึงเวลาแล้ว
เมื่อเราจะอัญเชิญออกมาอีกรอบออกมาซะไอ้โง่
เอามาเลย
อ้าว
เราไม่เคยกลัว อะไร อะไรวะ
<laughs> โยนลงไปตั้งนานนี่มันมีอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง
<chuckles> คือว่า โอ้ดู
มันค้างมันค้างมันค้าง
<chuckles> ค้างมันติดมันติด
เอามาเลย
มาเลย
เออรอบนี้ไม่ค้างแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นมาเล็งแต่หัวนะ
พร้อมพร้อม ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่แบบเน้นเลยเน้นเน้นเลยเน้นเลย
เออเล็งหัวเล็งหัว มาแล้ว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 เออเอาว่ะเอาว่ะ มั่นใจเออมั่นใจก็ยิงไปดิมั่นใจก็ยิงไปดิเออมั่นใจก็ยิงไปดิ
เอ้ยมันใจมันใจ เย็นเย็น
เอ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อดิ เออกูจะตายแล้วเออกูจะตายแล้ว
เอ อ เฮ้ยมันโหมันทะลุออกไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเว็บมันมันเพิ่มเว็บ
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ็บเจ็บเออพี่เฟรม
เว็บมันเพิ่ม เออไอ้เหี้ยมันทำไมมันทะลุเก่งจังวะ
เออเดี๋ยวทำไมหัวมันเพิ่มวะ
พี่ก็ยิงหัวมันได้
เออเฮ้ย แล้วโอ้ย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 กูตายกูตายทุก damage เข้าตัวกูคนเดียวเลยบ้าเลยพี่เฟรมช่วยด้วยกูจะตายแล้วโอ้ยโอ้ย
เออ พี่โยพี่โย พี่โย
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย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 
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวเอาตัวเอาตัวนิ่งเอาตัวนิ่ง
help help me help me มึงหยับ
คนถอโอ้โห
โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยพี่เฟรมจะแตกแล้วโอ้ยโอ้ย
สู้ๆเวฟสู้พี่แข็งอยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ
เฮ้ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเออ
อ เอ้ยมันเยอะจังวะ เออแป๊บเดียวกูเบาเสียงก่อน โอ้ยกูเบาเสียงไปนานโอ้ยโอ้ยตายตายกูตายแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหดจังวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเหลือสองตัว
อย่าเพิ่งทำลายผมอย่าเพิ่งทำลายเออเออมึงทำลายกูจังเลยมึงทำลายกูจังเลย
อืม อืม
อืมยิงเข้าไปประตูมิติตาม
อืมอืม
เออยิงตาม
เน้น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 
เออไม่โดนไม่โดนวะ
เน้นเน้น
เออไม่โดนกูเนี่ยโดนอยู่ตอนเนี้ยกูเนี่ยโดนเลยโอ้ยโอ้ย
ตายหนึ่ง โอ้ เหลือสองตัวเวฟเหลือสองตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูยิงไม่ได้ทำไมกระสุนไม่ไปหาไอ้คนนั้นบ้างเลยวะมันเอา
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
หาแล้วหาแล้ว
จะตายแล้วเลือดสอง
กิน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 
ไอ้ เวนี่ไอ้ เวนี่ไอ้เวนี่เออตายตายแล้วสุดท้าย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวต่อต่อต่อ
เออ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 เอามัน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 เอ
เออ เฮ้ย
อเออ
เออ เออ ไม่ดอก
ไหนอะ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 ไหน
<chuckles> นั่นน่ะสิ
ไหนอะ
เออ
เออกูกูกูร้องแทบตายไหนอะ
<chuckles> เพื่อเพื่ออะไร
ไหน ไหนอะ ไหนไม่เห็นมีตัว
เออเออ เราเราเอาดาบตี <chuckles>
ไหนอะเออไม่เห็นโผล่เลยแบบว่า
เออ มันมันแยกร่างไง <chuckles>
อ๋อแยกร่าง โอ้โห
มันอาจจะตกอยู่แถวๆนี้ก็ได้แต่เรามองไม่เห็น
ใช่เออ
พี่คิดไว้อย่างนั้นนะเวฟจริงๆมันต้องตกอยู่แถวนี้แหละ
เออใช่เออ
<chuckles> นั่นน่ะสิเออใช่เหรอ ก็ก็ยิงโดนหัวเกือบทุกทุกดอกเลยนะเว้ย
โอเคเหี้ย
<chuckles>
ยิงโดนกับลูกดอก เออเออ
<chuckles>
เออ
เอออะไรเนี่ยฮะอะไรกันตั้งหนา
เออ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมาเฮ้ยมึงไม่บอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เวฟ เฮ้ยเน้นเน้นหัว
สู้สู้สู้พี่สู้สู้สู้
โอ้ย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 เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวบ้าเลยกูเห็นเขาตัวทุกดอกเลยเมื่อกี้
หัว หัว
ตัวเมื่อกี้ตัว
หัวเลย หัวเลยไม่เชื่ออย่างนั้น
เออ เออพี่แล้วเราฆ่าไม่ได้แล้วพี่นะ
เออ
พี่เดี๋ยวยิง
เฮ้ย แล้วเวฟไปไหนอะเวฟมึงไปไหนเนี่ย
เออ อยู่นี่อยู่นี่รออยู่รออยู่รออยู่
เออ เออ อืม
หน้าโดนตัวอีกแล้วอ่ะหน้า
หัว
เนี่ยโดนหัวผมอ่ะ
หัวเนี่ย อืมคิดไปเองโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ดูดิเขายิงแต่ตัวทุกคน
หัวไปยิงหัว
ไม่เห็นโดนเลยว่าหัวเนี่ย
โอ้ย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 เคมันมีวาร์ปไปพี่โอ้โห
ตายไอ้โง่ตายตายแน่มึงตาย
โอ้ย
โอ้ยพวกกูโดนอะไรวะ
โอ้ย โอ้ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
โยพี่เนี่ยตัวดึง
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ตัวค้างอยู่นู่นตัวดึง
โอ้ยโอ้ยมึงโอ้ยมึงไม่ได้เกี่ยวอย่ามายุ่งกูไอ้นะแมน
อืม
พี่
อืมฮะฮะฮะ
อ๋อตัวอยู่นู่นอ๋ออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหลือแต่หัวอยู่ตรงนี้
ใช่
เออเหลือแต่หัวเหรอเหลือแต่หัวเหรอเหลือแต่หัวเอ้ย drop แล้ว
เหลือแต่หัวก็เอาแต่หัว
drop แล้ว
ใช่เหรอ เฮ้ยสุดยอดไหน
เออผมเห็นไหมเห็นไหมผมยิงผมยิงปุ๊บ
เออใช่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 
drop เลยเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้ยโอ
ทุกคนดูดูเนี่ยไอ้ภาระภาระอะไรไม่รู้เนี่ย
้ย <laughs> อะไรเนี่ย
มันอยู่ไหนอะ
ข้างบนยังไงข้างบน
มันวาร์ปไปหาบิดามันเลยข้างบนนู่นอะ
เออมันนี่ไงมันจะมาไปหาของมัน
กูจะยิงถึงได้ยังไงหนังบาปเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปเอาของก่อนเดี๋ยวของหาย
ลงมา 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 ลงมา
กูโลภ
เอ้ยมันจะตายแล้วพี่
เออได้ได้เดี๋ยวพี่พี่พี่เอาของมัน
พี่เกิน พี่จะสู้กลางไปหาไม่ได้แล้วพี่ พี่พี่เฟรม
เฮ้ยของด้วยโอ้ยโอ้ย
พี่เฟรมอ้ย่าอย่าสู้กลางไปหาเออจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ ย ตายแล้วโอ้ยโอ้ย
เออตาย
เออ
ไหนได้อะไรมา
แล้วของอ่ะ ไม่ได้
นั่นไง นั่นไงของลอยอยู่นะ
ไหนวะเอาแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เออได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอามันหายไปไหนอะ
มันตายแล้ว
ไม่ไม่ไปถึงของ
เนี่ย
ทำไง
เดี๋ยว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 พี่เอา pickaxe มาปะ
เออพี่เอ็กซ์เหรอเอามามามา
เออ pickaxe pickaxe เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ของอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวงงกับของไหนวะ
ทำไมพี่มองไม่เห็นเหรอ
อ่ามองจากข้างล่างเห็นอ๋อนี่ข้างบน
ไอ้ขุดดิขุดดิ
แล้วก็โดดลงเลย
ขุดดิบ้างนะ
เออเออกดกดกดพี่แอ็กซ์กูอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่
ขุดขุดขุด เออหายเจอหายเจอเออ
เออ
ได้มาแล้ว
เฮ้ยดีเลยของดี
เออเอานี่ไปมึงอะ
สุ่มเกิดมาสุ่มเกิด
หัวบอสงูงู
<laughs> เอาให้ไปขยะ
หัว
ขยะ
หัวบอสอย่าไปทิ้งเดี๋ยวมาด้วย
อะไรทิ้งไอ้นี่เฉย
โอ้เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพี่เวฟจะไปฟาร์มไอ้เจ้าไอ้แร่นั้นด้วยอ่าแร่ใหม่นรก
โด เออ แร่ไหน
เออ
อ๋อ Netherite
ใช่ใช่ใช่
เออว่ะไปไประเบิดนรกกัน
อ่าเรียทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เวฟกับพี่เฟรมด้วยละกันนะครับผม
ใช่ครับผม โคตรงง
เดี๋ยว part หน้าเราจะไปหา
<chuckles>
netherite เพื่อที่จะเอามา craft เป็น pickaxe ดูซิว่า pickaxe อันนี้จะดีขนาดไหน
ว้าว เอาว่ะลุย
มันอาจจะใช้แล้ว warp ได้เลยก็ได้นะเว้ยพี่
ๆ ๆๆ ๆ เออใช่อาจจะดีมาก
มันอาจจะ warp แบบปุ๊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 บเค
ๆ โอ้โฮ
เท่สัสโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
เออใช่ อื้อฮือ